สวัสดีค่ะ ชื่อวรรษวัลย์ สังขพงษ์นะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยค่ะ ตีเหล็กได้ดี แล้วก็พัตต์หลายๆหลุมก็ถือว่าดีเลยค่ะ รวมๆก็ถือว่าโอเค วันนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นในการเสิร์ฟหรือในการแก้ไขรวมถึงพัตต์เก็บ ด้วยค่ะ วันนี้ก็ wedge กับพัตต์ล้วนๆเลยค่ะ มาจากมีอีเกิลหลุมที่สี่ด้วยค่ะ หลุมนั้นก็เหลือไม่ไกลแล้วก็ตีขึ้นไปก็ เหลือประมาณหลุมนั้นใช้ไฮบริดค่ะ ไฮบริดตี soft เหลือประมาณสองร้อยหลา แต่ว่ามันทวนลมก็เลยเลือกที่จะใช้ไฮบริดก็ตีขึ้นไปเหลือประมาณสิบแปดฟุตประมาณนั้นนะคะ ก็พัตต์ลงพอดี ก็โชคดีไปค่ะ รวมๆก็เกมวันนี้ใช้ได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะพี่ ใช่ก็ให้โอกาสตัวเองในทุกๆหลุมเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ก็วันใหม่อะค่ะพี่ วันนี้ก็วันนี้เมื่อวานก็เมื่อวานเราก็เล่นเต็มที่วางแผนในแต่ละวันแต่ละหลุมให้ดีที่สุด แล้วก็ ตีได้เท่าไหร่ก็ไม่เสียใจแล้วค่ะ เพราะว่าเราทำตามเท่าที่เราสามารถทำได้แล้วค่ะ เชิญชวน ผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะคะ ร้อนๆเปิดแอร์เย็นๆนอนสบายดูสาวๆตีกอล์ฟกันก็ได้ค่ะ ค่ะ